การชาที่เกิดครึ่งซีกเป็นความผิดปกติที่อันตรายที่เป็นชาที่อันเนี้ยต้องสงสัยแล้วมันอาจจะเกิดความผิดปกติของสมองชาแบบไหนอันตราย อาการชาจริงๆแล้วคือจะบอกว่าไม่ได้เป็นลักษณะแบบไหนที่มันเป็นความผิดปกตินะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าชาเนี่ยมันคือความผิดปกติของระบบประสาทอยู่แล้วผมใช้คำว่าระบบประสาทเพราะจริงๆระบบประสาทของคนเราเนี่ยตั้งต้นจากสมองจากสมองก็จะส่งเส้นประสาทมาตามไขสันหลังนะครับ จากไขสันหลังก็จะแยกระดับนะครับตรงระดับคอระดับหน้าอกระดับสะโพกก็จะส่งเส้นประสาทส่วนปลายมาเลี้ยงตามแขนขาและก็ลำตัวซึ่งอันนี้อาการชาเนี่ยจะเรียกว่ามันเป็นลักษณะของการชาที่พอบอกได้พอแยกได้ว่าอาการชาเนี่ยเกิดจากความผิดปกติของระบบประสาทตรงระดับไหนถ้าเป็นการชาที่เกิดจากเส้นประสาทส่วนปลายอันนี้จะได้ยินกันบ่อยๆครับเช่นมีการกดทับมือสองข้างเท้าสองข้างครับเฉพาะตรงส่วนปลาย พวกนี้มันเป็นการบอกไปแล้วว่าความผิดปกติเกิดจากเส้นประสาทส่วนปลายกลับกันคือถ้าเป็นความผิดปกติที่อันตรายที่เป็นชาที่อันเนี้ยต้องสงสัยแล้วมันอาจจะเกิดความผิดปกติของสมองคือการชาที่เกิดครึ่งซีกเพราะว่าสมองเนี่ยเขาจะแบ่งข้างครับสมองซ้ายเลี้ยงร่างกายฝั่งขวาสมองขวาเลี้ยงร่างกายฝั่งซ้ายมันสลับข้างกันถ้าเรามีความผิดปกติของสมองอาการจะเกิดฝั่งตรงข้ามนะครับครึ่งซีกหน้าก็ชาหน้าทั้งข้างนะครับแขนทั้งข้างลำตัวทั้งข้างขาทั้งข้างเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการชาครึ่งซีกเนี่ยอันนั้นน่ะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดความผิดปกติของระบบสมองและไม่ได้หมายความว่าพอมีชาครึ่งซีกแล้วจะต้องเป็นสมองทั้งหมดไม่ใช่นะครับเพียงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการชาครึ่งซีกเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นตัวที่บอกแล้วว่าต้องระวังนะต้องนึกถึงว่าอาจจะเกิดความผิดปกติของสมองนะครับถ้ามีอย่างนั้นต้องรีบมาโรงพยาบาลก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นจากเส้นเลือดสมองตีบหรือมีเลือดออกในสมองเนี่ยมันมีการรักษาเฉพาะที่มีเวลาที่กำหนดที่จะต้องรีบทำการรักษาถ้ามีอาการชาที่เป็นลักษณะครึ่งซีกให้รีบมาโรงพยาบาล